มันตอบโจทย์ไหมอ่ะกับการแบ่งซื้อกับซัพพลายเออร์หลายๆเจ้าอ่ะ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า มันควรจะทำแค่บางครั้งไม่ใช่ทำบ่อยๆ เรามองถึงหลักความเป็นจริงสิ เวลาเราไปซื้อใคร เยอะๆแล้วบ่อยๆอย่างเงี้ย การต่อรองหรือการคุยการขอให้เขาช่วยนู่นทำนี้มันง่ายกว่ากันเยอะเลย เพราะเราเป็นเจ้าหลักเขาต่างกับไอ้ที่เราแบ่งซื้อนิดหน่อย มันก็เหมือนเป็นขาจรเขาอะขาจรมันจะมีส่วนลดอะไรเยอะ มันจะคุยอะไรได้มาก ดังนั้น ตอบโจทย์นิดหน่อย ครูบอกได้เลย จะว่าไม่ตอบโจทย์เลยก็ไม่ใช่ที่ตอบโจทย์นิดนึง เพราะบางคนก็จะคิดว่า ไอ้การทำแบบเนี้ยที่แบ่งซื้อกับซัพพลายเออร์ก็เพื่อที่จะรักษาฐานของซัพพลายเออร์ไว้ เฮ้ย ถ้าเราไม่ซื้อเขาเลย เขาก็ไม่มีกำลังใจที่จะมาทำราคาให้เราสิ บางทีเราต้องเทียบ ไอ้ตรงเนี้ยครูมองว่า ถ้าเกิดเราวางแผนดีๆ ตั้งแต่ต้นมา เหตุตรงเนี้ย ตรงความคิดแบบเนี้ยของจัดซื้อจะไม่เกิด ถ้าเราวางแผนแต่ต้นที่ครูบอกว่ามันต้องจัดกลุ่มจัดประเภทสินค้าให้ดูว่าสินค้าตัวไหนเป็น main material เป็นวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ที่มันใช้ใช้น้อยยังไง ดูตรงนั้นวางแผนตรงนั้นหาซัพพลายเออร์จับ match ตรงนั้น จับให้ถูกคู่ว่าเราเป็นเจ้าหลักจริงๆเขาใช่ไหมไม่ใช่เรามองแค่ฝั่งเดียวใช่ไหม ทำแผนตรงนั้นมามันจะต่อยอดมาตรงปลายตรงปลายมันจะไม่คิดมากแบบนี้ในการวางแผนงานจัดซื้อเนาะมันลึกมันมีหลายขบวนการมันไม่สามารถมาพูดกันให้เข้าใจได้ในสามนาทีห้านาทีสิบนาทีมันต้องสอนผ่านสไลด์ ให้คุณเห็นทั้งวิธีการทั้งเอกสารที่ใช้ครูสอนอยู่ในสองคอร์สนี้นะการบริหารงานจัดซื้อคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างกับบริหารงานจัดซื้อขั้นสูงอ้ออีกคอร์สนึงคุณควรเรียนคือควบคุมต้นทุน และการวางกลยุทธ์ในจัดซื้อในสามคอร์สเนี้ยคุณไปเอาความรู้ ในเนี้ยมันจะทำให้คุณวางแผนงานจัดซื้อได้ มันจะทำให้คุณทำ purchasing plan ของแผนกตัวเองออกมาได้แล้วไม่ต้องมาตะขิดตะขวงใจว่าเฮ้ยฉันจะแบ่งซื้อไม่แบ่งซื้อยังไงดีไอ้การมีซัพพลายเออร์เยอะๆมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่เราจะซื้อไม่ซื้อว่ากันอีกเรื่องเราขอราคาเขาจะเงียบนั่นว่ากันอีกเรื่อง ตราบใดที่เรามีแผนตรงต้นเราทำมาแล้วไอ้ตรงปลายไอ้เรื่องจะมีซัพพลายเออร์เสนอไม่เสนอนะไม่ใช่ประเด็นเพราะเราเทียบกันมาตั้งแต่ต้นแล้วเราหากันมาตั้งแต่ต้นแล้วเฮ้ยบริษัทบอกว่าต้องมีคู่เทียบ สองสาม เจ้าใช่ป่ะตั้งแต่วางแผนต้นเราดูแล้วสินค้าพวกนี้ main material มียี่สิบตัวว่ะเราหาซัพพลายเออร์กันตั้งแต่ตรงนั้น สาม สี่ ห้า เจ้าแล้วเราก็เลือกเจ้าแล้วว่าเป็นเจ้านั้นตรงนั้นมาเทียบมาแล้วไอ้ตรงปลายที่โยนมาให้ลูกน้องทำเนี่ย ก็ไม่ได้ซีเรียส หัวหน้าบางคนที่น่ารักเขาก็จะโยนคู่เทียบมาให้ลูกน้องด้วยเอาหามาแล้วแต่บางคนเนาะก็อยากให้ลูกน้องทำงานบ้างทำงานให้มันมีผลงานเกิดมาบ้างก็จะไม่บอกว่าหาคู่เทียบก็ไปหามาแต่ว่าจริงๆอะฉันเลือกเจ้านี้อยู่แล้วแต่จงเอาราคาของเจ้าอื่นมาดูซิก็มีในแบบเนี้ย อ่ะครูจะบอกคุณเนาะว่า มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ซะทีเดียวในการแบ่งซื้อกับซัพพลายเออร์อย่างที่บอกคุณมองย้อนกลับไปดิซื้อเยอะกับซื้อน้อยอันไหนคุณได้บริการที่ดีกว่ากันได้ราคาที่มากกว่ากันดังนั้นมันก็ต้องเป็นแค่ บางตัวสินค้า เนาะหรือแค่บางครั้งบางเคสถ้าเกิดคุณเป็นจัดซื้อบริหารจริงคุณจะไม่มาคิดในแบบนี้ว่าเฮ้ย ต้องการแบ่งซื้อเพื่อสร้างความนิยมให้ตัวเองจะจะไม่ใช่แบบนี้เพราะอันนี้มันตื้นเขินครูบอกเลยมันตื้นเขินเกินไปการคิดแบบนี้ถ้าจะบริหารจริงมันต้องไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ไป วางแผนไปดูไปจัดกลุ่มไปจับแมทไปหาซัพพลายเออร์ไปขอราคาตั้งแต่ต้นตรงนั้นแล้ว สาม สี่ ห้า เจ้าก็เป็นคู่เทียบมาได้แล้วไม่ต้องมากังวลว่าตอนท้ายมันจะมีคู่เทียบไม่มีคู่เทียบฉันหามาแล้วตั้งแต่ต้น มองไปถึงตรงนั้นเราทำงานเนาะขอให้คุณมองไปที่การบริหารงานอย่าทำแค่ routine อย่างเดียวคุณต้องเอามาวิเคราะห์ประมวลผลในสิ่งที่คุณทำเฮ้ยทำไงให้มันง่ายกระชับทำไงให้มันลดต้นทุนให้บริษัทได้ในงานจัดซื้อมันเพิ่มผลกำไรให้บริษัทได้มันก็คือการลดต้นทุนแล้วการลดต้นทุนทำไงให้ลดได้ก็คือการบริหารงานครูถึงบอกว่า ถ้าคุณจะทำจัดซื้อแล้วช่วยบริษัทให้ได้นะคุณต้องอัพความรู้ตัวเองคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างไปเรียนซะคอร์สนั้นไปเรียนให้ได้ค่ะมันจะช่วยคุณแล้วมันจะช่วยบริษัทแค่คุณ save cost ให้บริษัท สักห้าหมื่นมันก็คุ้มกับไอ้คอร์สที่คุณเรียนในคอร์สนั้นแล้วคอร์สนั้นมัน สามหมื่น กว่าบาทโอ้โหมันคุ้มค่ามากๆนะครูบอกเลยคุณไปดูรายละเอียดการสอนไปดูสิ่งที่ครูให้คุณเนี่ยมันโคตรคุ้มค่ามากๆไปเอาความรู้ แล้วการที่จะเอาไปลดต้นทุนให้บริษัทไม่ใช่ลดได้แค่หลักหมื่นหรอกมันลดได้เป็นหลักแสนหลักล้านการที่ครูจะมาทำคอร์สเรียนออกมาเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ของครูมาแล้วเพราะไม่งั้นครูจะพูดไม่เห็นภาพเพราะไม่งั้นครูจะมาสอนคุณไม่ได้ในตรงเนี้ยครูบอกคุณว่าการแบ่งซื้อก็ไม่ได้ตอบโจทย์สักทีเดียวนะขอให้คุณวางแผนมันถึงจะช่วยคุณได้เยอะครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองเรียนรู้ทั้งจิตวิญญาณภายในด้วยแล้วก็เรียนรู้ทั้ง skill ทักษะด้วยเราเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนเนาะมันต้องฝึกฝนเพราะถ้าไม่ฝึกฝนมันก็จะอยู่กับที่แล้วก็ถอยหลังแล้วก็ลงต่ำยิ่งโหความคิดเราเนี่ยมันสุดยอดมากเลยสุดยอดในที่นี้คือคิดลงต่ำตลอดเลยคิดลบตลอดเลยคุณลองจับความคิดตัวเองดีสักวันว่าคุณคิดบวกหรือคิดลบมากกว่ากันลองดูครูขอให้คุณเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ